ค่ะมาค่ะมาออกกำลังกายกันนะคะ ออกกำลังกายกันเพื่อสุขภาพที่ดีและแข็งแรงค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ทำอย่างละสี่นะคะ หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเพิ่มความนานไปอีกหนึ่งสองสามสี่ ห้า สอง สี่ ย่อให้สุดเลยได้ยิ่งดีนะคะ สาม หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ พักก่อนแป๊บนึง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห เสียงนี่หอบแหกๆนะคะเหนื่อย ทำไปจ้า